สี่ นิสัยสร้างเสน่ห์ หนึ่ง เป็นแหล่งกำลังใจ คนที่เขามีนิสัยให้กำลังใจคนอื่นได้ตลอดเวลา ไม่ว่าเขาจะแบกทุกข์มา หรือต้องการคำปรึกษาก็สามารถจะปลอบใจ หรือให้คำแนะนำเขาได้อย่างเต็มใจ คนนิสัยแบบนี้มีแต่คนรักครับ ใจเย็นนะ ค่อยๆคิด ค่อยๆแก้ปัญหา เป็นกำลังใจให้นะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป พี่เป็นกำลังใจให้ มีอะไรให้ช่วยก็บอกได้ คนที่มีทุกข์ คนที่กำลังมีปัญหา และมีคนช่วยคอยแก้ไข คนช่วยให้กำลังใจ ใครก็ชอบ เพราะไม่ว่าสถานการณ์ชีวิตจะเป็นเช่นไร กำลังใจใครก็ต้องการ สอง ไม่ยุ่งเรื่องคนอื่น คนที่คอยเจ้ากี้เจ้าการ สั่งคนโน้นวิจารณ์คนนี้ หรือบางทีเข้าไปวุ่นวายเรื่องส่วนตัวของคนอื่นเขามากเกินไป ย่อมจะไม่มีใครชอบ ทำไมเรื่องลูกของเธอไม่จัดการให้เด็ดขาด ปล่อยไว้อย่างนี้ได้ยังไง นี่สามีของเธอทำไมถึงเป็นแบบนี้ไม่เข้าใจเลย เอาเรื่องลูกเรื่องสามีของตัวเองก่อนดีกว่าไหม อย่าไปวุ่นวายเรื่องของชาวบ้าน คนที่เขามีนิสัยที่ดีมีเสน่ห์เขาจะสนใจเรื่องตัวเองอย่างมุ่งมั่น พัฒนาให้มันดีขึ้นทุกวัน แต่ไม่ละเลยจะแบ่งปันน้ำใจให้กับคนรอบข้าง และไม่ก้าวล้ำข้ามเส้นของคนอื่น ถ้าเรามัวแต่สนใจเรื่องของคนอื่นอยู่ตลอดเวลา จะเสียเวลาในการพัฒนาตัวเอง สาม ยินดีกับความสำเร็จ เวลาเห็นคนอื่นเขาโชคดีหรือได้รับข่าวดี คนที่มีนิสัยอันเป็นที่รักจะแสดงความยินดีด้วยใจ ไม่ใช่แค่ในมารยาท ยินดีด้วยนะที่โครงการผ่านแล้ว ทั้งหน้าตาน้ำเสียงท่าทางจะสอดประสานแสดงให้ออกเห็นถึงความจริงใจ ไม่ใช่แค่แสดงความยินดีแต่ปาก แต่ท่าทางตรงกันข้ามหรือท่าทางไม่รู้สึกว่ายินดี คนที่มีนิสัยเสน่ห์จะยิ้มกว้าง ท่าทางดีใจในความสำเร็จของคนอื่นได้ แต่คนที่มีนิสัยไร้เสน่ห์จะไม่รู้สึกยินดียินร้าย หรืออิจฉาเขาอยู่ร่ำไป เวลาเห็นใครได้ดี สี่ วางตัวดี การวางตัวดีเวลาอยู่ท่ามกลางผู้คนเป็นเสน่ห์อย่างยิ่ง เพราะจะได้รับทั้งความรักและความนับถือของคนทั่วไป เช่นไม่เข้าข้างพวกเดียวกัน ไม่ตัดสินใครง่ายๆ ฟังความทั้งสองฝ่ายไม่ลำเอียง ยิ่งเป็นผู้ที่บริหารคนจะยิ่งได้รับการยกย่องและยอมรับ เพราะดูเป็นคนเที่ยงธรรมไม่เล่นพรรคเล่นพวกตรงไปตรงมา ความศรัทธาเสน่หาซื้อไม่ได้ หรือมาจากการพิมพ์นามบัตรว่าตำแหน่งอะไร แต่มาจากการวางตัวให้น่าเลื่อมใส ทำให้คนใกล้มีใจศรัทธา